ครับผมนะฮะเราก็มากินหมูย่างส้มตำนะครับ ด้วยกันนะครับ FC ครับ นี่นะครับ น้ำ นะ ถ้าเกิดว่าซุ้มอันนั้นมาวางนะ สบายเลย
อืม
ได้ที่
แบกมาสิ
ไม่ยังครับ <laughs> เราเคลียร์นี้ก่อน เราต้องเคลียร์บริเวณนี้ก่อน
มันลองได้อยู่มั้ยเหรอ
วางได้ครับเราต้องเคลียร์ให้มันเรียบก่อนครับ ถ้าเราจะเอามาวางเราต้องทำให้มันเรียบก่อน อย่างนี้เราต้องมาปรับ
เกลี่ยดินก่อนเนาะ
ใช่ครับต้องมาเกลี่ยดินให้มันเรียบ
สวยเลยเนาะ
สวยครับ
ปลูกดอกไม้ด้านหน้าเลยสิ
ใช่แล้วถ้าเกิด
เอาต้นเหลืองๆมาปลูกดอกเหลืองๆที่เป็นพุ่มๆ เอากินกินมันจะค่ำ
ครับ
กินเลยไม่ต้องเกรงใจป้ากินเยอะๆ ชีวิตบ้านนอก
ได้แล้ว เอาไง นี่เหรอ
ตั้งเลยจะถ้วยไหน นั่งเอียงใส่ไม่ปวดเอวเหรอ กว่าจะเสร็จเอวบิดพอดี ลองอะไรนะ
สงสัยพรุ่งนี้ต้องเอาเสื่อประมาณ2ผืนมาครับคงมีผืนใหญ่
ที่ไหน
ที่บ้านนั่นแหละ
มาปูตรงไหน
เอาไว้ให้เราปูนั่งกัน FC บอกให้ทำบ้านต้นไม้ <laughs> โอ้โหแล้วจัดให้
บ้านต้นไม้แบบไหน
ก็
นู่นข้างบนนะ
ข้างบนก็จะมีห้องน้อย
ต้นอะไรต้นไม้แดง
ๆครับ ก็ทำบันไดขึ้นไปก่อน
ไม่กลัวมันหักใส่หัวหรอ
ไม่กลัว <laughs> ต้องทำฐานมั่นคงครับ
หาอะไรมาเกาะกิ่งไม่แห้งอารมณ์
เราต้องทำฐานก่อนทำฐานให้มันแน่น สำคัญอยู่ที่ฐาน
กลัวมันหักใส่หลังคาไม่อะไรหรอกมันชอบหักมันเปาะด้วยนะต้นนี้
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ
เวลาเรานอน ผมทะลุลงมาใส่เรา
อันนี้เราก็ล้างกิ่งครับล้างกิ่งอ่อนๆถ้ากลัวถ้ากิ่งไหน
ทำไมไม่ขวางมาทางนี้น่ะ
ตรงไหนครับ
ทำที่พักตรงนี้ แล้วก็ซุ้มวางตรงนี้
ได้ครับได้ครับ
ดูมุมให้ดีเด้อหันหน้าออกทางมันจะได้สวย
ครับผมก็ทิศตะวันตกอยู่นี้ใช่ไหมออกอยู่นี้
ใช่
อยู่ตรงนี้มันจะเยื้องๆหน่อยเนาะ
ถ้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะดี
ใช่ครับ
บ้านเราน่ะ แล้วก็หันข้าง แล้วก็ด้านข้างเราก็จัดเป็นซุ้มเนี่ยตรงนี้เหมาะเลยเรียงกันมานี่ ห้องน้ำก็อยู่ด้านหลัง
ครับ
ทางทิศตะวันตก มันประเทศทางประเทศตะวันตก
เนี่ยว่าบัวถ้าเกิดว่าท่อมันเอาวางหมดใช่ไหม
จ้ะ
ถ้าเราเอาดินเสมอกันตรงเนี้ยมันจะสวยเลย
อืม
น่าจะได้นะถึงตรงนี้แหละ ก็ว่า10ท่อก็10 เมตรอ่ะ
ใช่
วงหนึ่งก็คือเมตรหนึ่ง
ถ้าเรามีเงินลงดินถึง
ครับผม อ่ะ ค่อยๆทำไปก่อน
พยายามทีละหน่อยเนาะ
ใช่ครับเอาดินตรงนี้ก่อน
ถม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 ลงมานี่
ครับเอาดินตรงนี้ก่อนมันได้แบบว่า ไม่ต้องมาซื้อ
ทีแรกเราต้องทำทางก่อน
ครับทำทางก่อน
ตรงนั้นรถเขาเข้าไม่ได้มัน
อืม
ชันเกิน ถมพอถมเสมอปุ๊บ
ครับผม
โอ้จะสวยเลยทีนี้
อืม
ตั้งเป็นร้านขายของ แล้วก็เปิดทางก็จะเปิดทางตรงนี้ใช่ไหมล่ะนี่
ใช่ครับทะลุไปน้ำตกเลย
จะให้เกตเข้าไปนู่นไปนู่นนู่น
ใช่แล้ว
เวลาเข้ามาเที่ยวมาอะไรเขาก็สามารถไปจอดรถได้
ใช่ครับ อ่าค่อยๆทำไปเนาะ
ก็จะทำเข้าไปถึงนู่นเลยนะรถน่ะทางไปนู่น
ครับผม โอ้ทางไปนู่นเลยเนาะ
ผ่ากลางเลย
อืม
กินให้หมดเด้อส้มตำ
ครับ เอาเลย
กินหมูนะ ตาเคี้ยวไม่ไหวอ่ะฟันไม่ดี ซ่อมก็มีนะฝั่งนู้น
ครับ ก็เดี๋ยวป้าบัวคุยกับผู้ใหญ่บ้านกันได้เขาว่างเวลาไหนอะครับ พวกเราจะได้ไปหาเลย แต่ถ้าวันนี้ไม่ว่างก็ไม่เป็นไร
ไปก็ก่อนมัน
อ่าครับผม
เราก็เหนื่อยเขาก็เหนื่อยแล้วล่ะ
น่าจะมีธุระเนาะ
จ้ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวป้าบัวเคลียร์พรุ่งนี้แล้วกัน
จ้ะ
อ่า อยากให้เจอตอนกลางวันเนาะอยากเจอกลางคืนเพราะว่ามันมืดแล้วก็
ใช่ใช่
ยุงเยิงอะไรมี
ป้าก็บอกเขาแล้วว่าให้ไปหาเด้อ
อืม
เขาไม่มาก็ไม่เป็นไรเขา
เขาไม่มาเราก็ไปหาบ้านเขาไม่ได้เหรอ อืม อ๋อเหลืออีกตัวฮะชื่ออะไรนะ
อันนั้นล่ามไปอยู่
ชื่ออะไรตัวนั้นอะ
ไปซะ
เลสฮะกับเการัดใช่ไหม
จ้า
โอเค
ป้าปอก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะกินข้าวก่อนนะคะ
หมาป้าบัวมีสองคลิปนะฮะ มาสองตัว ขอตอนคืนก็รู้สึกน้องเย็นเนาะ
จ้ะ เดี๋ยวป้าก็ปล่อยมาแล้วนะ
อ๋อ
มันไปไล่คนไง
ครับ
กลัวเรากลัวจะไปกัดเขาหน่อย ไม่มีป้าไม่ค่อยให้มัน
อืม
กินข้าวมากแล้วมันกินมากมันไปไล่คน
อืม
มันได้แรงหามันตัวใหญ่ ล็อกไวเลอร์ผสมไทย
อืม
ถ้ามากินข้าวเยอะมันใหญ่นะตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย
ดีแล้วให้กินพอดีดี
ป้ามันแม่มันกินเยอะ
อืม
เอามาจากวัดพระแม่
อืม
สายพระแม่อุมาทานที่เลยวัดป่าริมทานไป ท่านนายมาช่วยเลี้ยงท่านบอกมันเยอะ
อืม
เอากินลูกกิน กินเลยข้าวเราไม่เยอะไม่หมดหรอก กินเป็นปีก็ไม่หมด
ครับ
แล้วไม่กี่วันนั้นก็ออกมาอีก
อ๋อตรงนี้คือจะปลูกข้าวเวลาหน้าน้ำใช่ไหม
ใช่
ถ้าเวลาอย่างนี้เราคือ
ปีหน้า
ปีหน้าแล้วกันปีละครั้งเนาะ
ใช่ จ้ะ
เดี๋ยวนี้เราทำดอกไม้ก่อน
ทำปีละครั้ง ใช่ ถ้าเราทำข้าวเราก็ไม่ปลูกอะไร
ใช่แล้ว
พอเราไม่ได้ทำข้าวเราก็ปลูกอย่างอื่น
อืม
จะหมุนเวียน เพื่อใช้พื้นที่มันเกิดประโยชน์ไม่ให้มันว่าง
อืม
ตรงนี้ป้าก็จะปลูกมัน
อืม
ปลูกมัน
ครับ
ก็แต่ป้าเปิดทางนะคือจะไม่ปลูกตรงนี้นะป้าจะเว้นทางไว้จะปลูกแต่ข้างบน
อืม
แต่ไม่แน่หรอกเผื่อมีคนมา
ข้างหลังเนี่ยจริง
เช่าอีกป้าก็จะปล่อยให้เช่าอีก
ๆใช่ครับจะต้องเปิดทาง
ถ้าใครอยากมาเช่านะ
ถ้าปลูกมันหมดมันจะทำอะไรไม่ได้
ถ้าใครมาเช่าเนี่ยป้าก็จะปล่อยให้เช่า
อ่ะ ต้องขยายขยายต้องขยาย
ใช่
เราเป็นคนริเริ่มเนาะ อืม เอาง่ายคือเป็นคนบุกเบิก
ใครอยากมาเช่าอีกเราก็
ใช่ครับผม
จัดล็อกให้เขา
จัดล็อกเลย
เม็ดละ10 บาท10 บาท
ครับผม
ใครจะเอากี่เม็ดก็ว่าไปอย่างนี้นะเป็นล็อกเป็นล็อกไป
ว่าไป ครับผมไม่แพง
เอาแบบอยู่ได้ไง
ครับผม
เขาอยู่ได้เราอยู่ได้
อืม
จะไม่เอาแพงไง
ครับ ก็เห็นมีเจม FC จะมาหาพวกเรานะถ้าเราทำร้านอาหารแล้วอ่ะ
อืม
อืม
เยอะก็
ก็ถือว่าดี FC แต่ละช่องมาเจอกัน
นี่ไงเราก็ย่างหมูเนี่ย
ใช่ครับผม
ใช่ไหมล่ะ แล้วเราก็ส้มตำด้วย
ครับแต่ถ้าเราย่างเราต้องเอาเนื้อนะ
แล้วก็
เนื้อปนมัน ถ้าอันนี้มันเป็นหนังไง
มันช่วงหูไง
ครับผม
ช่วงใบหูมัน
อืม
ป้ายกมาทั้งพวงเลย ต้องมีมีดคมๆแล้วก็ตัดซอยให้มันบาง
อืม
กินนำไปชั่วโมง ยังไม่ไหว
ใช่แล้ว
ตอนป้าอยู่กินดีดี
อืม
อย่างให้ตักน้ำจิ้มให้ตลอดเลยนะ กินลูกกินกินเยอะ
ก็เราต้องรอท่อก่อนเนาะ รอท่อประมาณ3 วัน 4 วันนี่แหละ
มันสุกมันคือมันกำลังสุก
เราต้อง รอก่อนรอมันแห้งแล้วปล่อยมันแห้งสนิทก่อน
มันยังไม่แห้งดี
ถ้ารอพวกมาเลยมันจะร่อนนะแตก
ต้องเอาปูนอีกนะ
อืม
เอาปูนมา ประมาณกี่กระสอบ 5 กระสอบพอไหม
พอครับ
มา เขาบอกว่าต้องยึดก่อนเราค่อยเอาดินลง
อ๋อยึดก่อนใช่ไหม
มันจะแน่น ใช่เราต้องยึดก่อน
โอเคยึดก่อน
ยึดท่อก่อนแล้วก็พอปูนแห้งเราก็เอาดินลง
อ่า ครับ
มันจะอยู่ได้ไง
ก็ผสมเท
ใช่ แต่ถ้าเรา ผสมเลยเทเลยมันก็ไม่อยู่นะ
ครับผม
เพราะน้ำมามันก็แรงเหมือนกันนะเวลาลงมา
แรงที่
ทุกที่ทุกทางมันลงมาจากนู่น
แรงอยู่แรงอยู่ ต้องให้ท่อมันต่อกันดีๆคือเราต้องยืดทั้งหน้าข้างหลังแล้วก็ช่วงกลาง
จ้ะ ต้องทำดีๆ ใช่ เพราะว่าน้ำมันแรงมากเลย
ครับ ก็ดีนะถ้ามีน้ำอยู่หน้าก็โอ้โหได้น้ำใช้
น้ำรั่วอะไรมาบ้าง
น้ำเต็มนะ
น้ำลง
อืม
มันมาทุกทิศทุกทาง
ครับ
มันก็ลง ตรงนู้นก็ลงมานู่น
ครับ
สายนู่นก็ลงมานู่นคอยดูเวลาหน้าปีนั้นนะตรงนี้เต็มหมดเลยนะเนี่ย
อืม อืมน้ำเยอะเนาะ
ท่วมถึงนี่เลยนะ
อืม
ไม่ใช่น้อยๆนะเวลาน้ำมาจริงๆนะ
ครับ
เหลืออีกเม็ดหนึ่งจะท่วมบ้านป้า
อืม
มันลงมาแต่เขา
แต่ว่าตรงนี้มันสูงไงแต่ตรงนี้มันต่ำ ตรงนี้ไม่ท่วมใช่ไหม
ไม่ท่วม
ไม่ท่วมไม่ท่วมมาถึง
กลัวอย่างเดียวก็คือนี่มันไหลหลาบลงมานี่อะไร
อ๋อเดี๋ยวทำทางครับ
มันจะไหลหลาบนะ
คือเราต้องทำทางน้ำไหล นะครับต้องทำทาง
เพราะอะไรมันชันใช่ไหมล่ะมันก็ไหลหลาบลงมา
อืม
ไปนี้ เวลามันมาแรงก็แรงเหมือนกันนั่นน่ะป้าถึงไม่อยากให้ตั้งบ้านตรงนั้นน่ะมันทางน้ำไง
ไม่ถึงครับเอาช่วงนี้ แต่เราจะเว้นไว้ครับเว้นข้างหลังไว้แต่ว่าผมจะทำร่องน้ำให้มันแบบ
เห็นไหมตรงนั้นคือทำห้องน้ำอะไรก็ได้
ไหลตามร่องน้ำ
ค่ะ
คืนนี้ผมจะยกอิฐสองก้อนครับ
ต้องทำร่องน้ำให้มัน
นะ FC บอกยกอิฐสองก้อนอย่าต่ำ เพราะที่บ้านสวนเนี่ยผมไม่ยกไงผมเทเลยไง
ใช่
มันก็เลยต่ำ
เดี๋ยวที่นี่นะป้าแนะนำให้อยู่บ้านสูงๆไว้
อืม
เพราะว่างูมันเยอะตะขาบเยอะ
อืม
แมงเงา รู้จักไหม แมงไอ้นั่นน่ะ
ไม่มันก็มีทุกที่เลยครับ
มันเข้าไปนอนกับป้าน่ะ งูก็มีนะเข้าไปนอนด้วยน่ะ
อืม
ในบ้านน่ะไม่ใช่น้อยๆนะงูเหลือมก็มีน่ะ เรื่องจริงอันนี้นะป้าจะไปปล่อยหลายตัวแล้ว ผ้าที่ตากไว้หลังบ้านน่ะแต่ก่อนป้าจะเอาผ้าไว้หลังบ้านใช่ไหม ใส่ไม้แขวนไว้งูเหลือมมันไปพันอยู่ตรงไม้แขวนน่ะ
อืม
ดีมันไม่ตกหัวน่ะมุดเข้าไปเอาผ้าน่ะ บางทีเข้าไปบนหัวนอนก็มีงูนอนอยู่หัวงูอยู่บนหัว
งูเหลือมงูเห่า
งูไอ้ป้องขาวป้องดำอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปตัดช่วงงูออกนะ เข้าใจนะ
ช่วงมันจะมีช่วงหน้าฝนถ้าทำนี้ไม่เท่าไหร่หรอก
ไปตัดช่วงงูออกเดี๋ยว FC เขาว่า เข้าใจป่ะเขาจะกลัวว่าจะอยู่ไม่ได้ <laughs> เข้าใจป่ะผม เวลาถ่ายคลิปจะพูดเรื่องงู
ไม่ไม่ถ่าย
ถ่ายอยู่เดี๋ยวไปตัดออกครับของพวกผมมาตัดต่อหน้าไง
ตัดออกด้วย
ตัดออกครับ
เขาจะจ้าง
อื้อหือ
ด่ากันเรียนทุกห้อง หวานนะเนี่ย
อืม
ฮอลแลนด์
ว่าอะไรที่ FC ห่วงอย่าไปพูด หลายเรื่อง
ตัดออกด้วย
ครับต้องดันออก แล้วป้าบัวต้องรู้ว่า เวลาเราอยู่กับกล้องเนี่ย
ใช่ใช่
มันออกทั่วโลกนะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ลืม ตัดออกตัดออกได้ใช่ไหม
อันนี้ยังดียังเป็นคลิปนะถ้าไลฟ์สดเนี่ยหูแก้ไม่ได้เลย หลุดแล้วหลุดเลย
อร่อยไหม เยอะๆป้ามีนัดแล้วทุ่มหนึ่ง นัดกับ FC นัดคุยโทรศัพท์
อ๋อ พระผมก็เอี่ยมอ่ะ
กินเยอะๆนะหมูน่ะ
สบายแล้วครับ
เอาไปกินด้วย
ก็ห่อใส่ถุงไหมครับ
เอาใส่ถุงมีถุงไหม
ถุง
ป้าไม่เอาถุงมาเนาะ
อันนี้มันเป็นถุงกระบอกฮะได้มั้ยได้อยู่แหละ
เพื่อกระบอกออก อย่าลืมเอาหัวไฟมาให้ป้าเด้อ
อะไรนะ
หัวไฟ
อ๋อใช่ใช่อยู่บ้านอยู่บ้าน
ป้าจะชาร์จเพราะว่าเราต้องอยู่นี่มันไม่มีไฟเนี่ยมันมืดไง
ได้ครับ ครับผม
เวลาเราไปกินข้าวอะไรกันนะ ได้สอง
จริงๆผมมีไฟแฟลช
เมื่อคืนกบเขียดร้องเต็มเลย
จริงเหรองานนี้ก็มันโล่งแล้วนะ
แล้วเวลาฝนตก
ป้าบัวสามารถเก็บจับได้เลยนะ
คอยดูนะแถวนี้ เต็มเลยนะเขียดเยอะนะเวลาเขียดลงนะเขียดน้อยๆนะ
อ่า
มาทำคลิปก็ได้เวลามันลงนะรู้เสียงมันลงงมไปหมดเลยแถวนี้นะ
อืม ครับ
ป้าจับได้ที่ไหนจับไม่ทันสักที
กระโดดไว
ใช้เครื่องมือจับสิ
เห็นงูก็ไปนอนแล้ว
อืม
ไม่จับแล้วขี้เกียจ ว่ะ กินนะแล้วก็
ไหวแล้ว
เขี่ยเม็ด กิน เม็ดมันเอาใส่ถุง
ครับ
เอาหว่านลงนั่นก็ได้มันงอก เดี๋ยวเราก็เอาเมล็ดมันไปปลูก